<laughs> การเก็บเห็ดวิธีใหม่ เดินไปแล้วก็มองกลับก็จะเห็นเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ โอ้ เกินเบอร์ <laughs> ความ โอ้โหค่ะ <laughs> ทุกคน เฮ้ย ทุกคน บีเจอเห็ดผึ้งหวานนู่นเห็นไหม ดู <laughs> ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดจ้า แดดดีสุดๆเลย วันนี้บีมากับพี่ปานะ นางอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวให้เซฮายนิดนึง ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บเห็ด ก็ไม่รู้อ่ะจะได้เห็ดอะไร แต่นี่เป็นป่าที่แบบว่าพี่ปาที่ได้เห็ดไอหัวแดงเยอะๆอ่ะ เออ นั่นแหละบีมากับพี่ปานะจ๊ะ อยู่ตรงนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าเราจะได้เห็ดอะไรเนาะ บีมากับพี่ปาเหมือนเดิม วันนี้อาจจะแบบว่าซอฟๆลงนิดนึง เพราะว่าดูจากบรรยากาศแล้วนี่คือแบบว่าร่มรื่นมาก ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยจ้ะ ทุกคนยังเยอะอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือเห็ดปลวกฝรั่งนะคะ นี่ โอ้โห จากคลิปที่แล้วใครได้ดูแล้วบ้าง โอ้โห ดู เดี๋ยววันนี้บีจะขอเก็บไปก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวไปนั่งตัดขานะคะ แต่รู้อะว่าอยากจะให้ตัดด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขอตัดเดี๋ยวขอเก็บไปนิดนึงก่อนแล้วค่อยตัดเนาะ เอาเกือบดู คือตอนเนี้ยมันแดดแล้วก็ร่มอ่ะทุกคนร่มจากต้นไม้อ่ะ มองยากมากเลยเชื่อไหม นี่นะคะ เห็ดปลวกฝรั่ง ฟินแลนด์จ้า อุ้ยแต่ละดอกทุกคน วันนี้เราจะเลือกเอาเฉพาะแบบนี้เนาะ นี่ เลือกเอาเฉพาะดอกตุมๆนะ ดูค่ะ โอ้ย นั่งเข่าไปเลยจ้า นั่งเข่าไปเลย นี่ โอ้ยเยอะมากเลยทุกคน ดูค่ะ ซ้ายทีขวาทีนี่ ดู โอ้โห หลายคนถามว่าพี่บี้เอาไปทำอะไรอร่อยใช่ไหมคะ อร่อยทุกเมนูทุกคน เห็ดปลวกฝรั่งอร่อยทุกเมนูค่ะ จริงๆ ตอนนี้ให้ได้ยินเสียงแค่ธรรมชาติกับเสียงดึงเห็ดก็พอ <laughs> ดูค่ะ โอ้ย ดู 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 โอ้ย อันนี้แม่กับลูกหรือเปล่า บางคนบอก พี่ค่าเครื่องแพงไหม ไม่ใช่เลยนะ จะมาเก็บเห็ด จะมาเก็บเห็ด <laughs> อยากมาฟินแลนด์เพราะอะไรคะ ไม่ได้มาเที่ยวนะ มาเก็บเห็ดจ้า <laughs> โอ้ ต้องสวยขนาดไหนเนี่ย อุ้ยดูสิ นี่นี่ โอ้ยงาม ทุกคนบีขอบคุณนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าบีไม่ได้ตอบอะบีขออภัยด้วยนะทุกคนอย่างที่เห็นเลย มาเก็บเห็ดเสร็จปุ๊บกลับบ้าน กินข้าว ตัดขาเห็ดทำความสะอาดเห็ดอบเห็ด ตัดต่อคลิป หมดเวลาวันรุ่งขึ้นมาเก็บเห็ดใหม่ <laughs> นี่เนาะมันก็จะเป็นตามสเต็ปอย่างนั้นไปนะคะ แต่ว่าได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ได้อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆโอ้ยดูสามดอกนี้ น่ารักมาก นี่ค่ะ แฟนพันธุ์แท้เห็ดปลวกฝรั่งแต่ถึงจะให้เก็บยังไง เก็บทุกวันก็ยังฟินทุกคน ไม่ใช่เลยนะ พอบีล้วงอย่างเงี้ยบีจะจับขาก่อนขาอวบปะวะ <laughs> แล้วก็ดึง แล้วก็จะอู้ดูค่ะ นี่ โอ้ ขายาว นี่ อันนี้ โอ้โอ้ขาโอ้ตอนแรกกะจะไม่เอาบานหรือเปล่า ไม่บาน โอ้โหขา อุ้ย มีทากด้วย น้องบอกจอง แต่ว่าขอเธอ นี่ค่ะ โอ้โห ดู งามมากแบบนี้เราก็ต้องเอา ทุกคนความดอกเห็ดดอกนี้ดูค่ะ โอ้โห อันนี้คือน้องพญาเห็ด ดูขานะโอ้โหขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนัก อันนี้หนัก โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ว่ามันขนาดไหน อันนี้คือปกติที่เราเก็บมาเมื่อกี้ดูค่ะ ดูความขาเห็ด โอ้โห โอ้ย งามได้อีก งามได้อีก ป่าก็งาม เห็ดก็งาม ขอไลค์รัวๆจ้า ขออีกแล้ว ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ นี่ โอ้โห นี่ อันนี้กำลังขึ้นเลยล้วงลงไปลึกๆ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ แล้วก็นี่ อ้าว มีข้างหลังด้วยหนึ่ง เอ้า โอ้โห ขา โอ้ โอ้ย ขาไม่ต้องลุ้นเลยดู <laughs> ยังกะตะเกียบดู โอ้ ดู โอ้ย อันนี้ขาเล็ก โอ้ ดู ทุกคน ชิเมะเจ้าได นี่ ได้ไหมล่ะเนี่ย อู้ ขาอวบ อู้ โอ้โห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  ดูขานี่ดอก ที่ค่อยดึงไม่ใช่เลยทุกคนหนึ่งลุ้นขาสองละ มันแตก มันเปราะง่ายทุกคน มันเปราะเปราะโอ้ยนี่แป๊บเดียวเนี่ยดู แล้วดูขาเห็ด นี่ โอ้ อันนี้หัก โอ้ไป งามเวอร์ ดูค่ะ โอ้โห โอ้โห ทุกดอก เพราะว่ามันจะเกินเบอร์ไง ดูค่ะ ดูขาเห็ด เนี่ยเดินเดินเก็บเห็ดเนี่ย น้ำหนัก โอ้โห น้ำหนักลดไป3 กิโลแล้วทุกคน จริง ก้าวแล้วก็นั่งก้าวแล้วก็นั่ง โอ้ย เกินไป ดูค่ะ ฟินมากเลย รีบมานะจ๊ะ ใครจะมาเก็บเห็ดที่ฟินแลนด์ อันนี้เป็นรุ่นดอกบานเนี่ย อันนี้อ่อนนะเนี่ย แต่ว่าไม่เอา เอาตุมๆ นี่ อันนี้ก็ไม่เอา แต่ว่าจะเอาแบบเนี้ยเนี่ย แบบเนี้ย นี่ โอ้โห ค่ะ ขาเห็ด นี่ดูแต่ละดอกเถอะเนี่ยค่ะ อันนี้มันโอเคไหมล่ะ แอบบานนิดนึง แล้วก็มีน้องทากเนี่ย ได้อยู่ ดู โอ้ยนี่ขาเล็ก ขาเล็ก เอาได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกที เดี๋ยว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  อันนี้ขาใหญ่ชัวร์เนี่ย ขาใหญ่ชัวร์ อุ้ยแต่ว่านิ่มๆทุกคนดู เอาอันนี้ต้องพิสูจน์เลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เฮ้ยอันนี้น่ารักเกินเนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้ แล้วก็ข้างๆเนี่ย โอ้ยเหมือนไข่จริงๆทุกคน เหมือนเนาะ ดูค่ะ โอ้โห นี่ถ้าฝนตกอีกวันสองวันหมายถึงว่าคือ2 วันตก2 วันตกเงี้ยก็ตามที่เราปรารถนานี่เห็ด โอ้โห เก็บกันรัวๆ ข้างหน้า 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 ดี ขวา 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 ลุกขึ้นมา ซ้าย โอ้โห สี่ดอก ดูค่ะ อุ้ย นี่ขึ้นรา เอานี่ เอานี่ โอ้โห ขาเห็ด โอ้ ขาเห็ด ขาเห็ด นี่ ไปต่อข้างหน้านี่ ไปต่อ นี่ โอ้โห นู่นข้างหน้าอีก ข้างหน้าอีก ถ้าจะงามขนาดนี้ดูค่ะ โอ้โห เดี๋ยว เดินเลยมาดู ได้ไงเนี่ย ได้ไงเนี่ย โอ้ อันนี้คือรานี่ โอ้ย ดูข้างหน้าสิทุกคน โอ้โห สวยมากเลยอะดู โอ้โห เนี่ย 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 เอ้า ทำไมนิ่มๆล่ะ นี่เห็นไหม ไม่น่าจะรอดละมั้งเนี่ย ดูค่ะ นู่น อันนี้ เออ อู้ โอ้ น่ารักสุดๆ น่ารักกะอู้หูอะค่ะนี่ เต็มคลิปไปเลยจ้ะ โอ้ สวย อุ้ย ข้างหน้านู่น เฮ้ย ทุกคน บีเจอเห็ดผึ้งหวานนู่นเห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ นึกว่าเห็ดไอ้นั่นเมื่อกี้ ดู <laughs> นี่ โอ้โห สวยมาก เสียงเปลี่ยนทันที เสียงเปลี่ยนทันที โอ้โห งามมากเลย เอาจริงเมื่อกี้มีรถคันหนึ่งอะเขามาก่อนหน้าเราอะ บีเห็นเนี่ย ขณะที่เดินหาเห็ดปลวกฝรั่งอะ ดูค่ะ เห็นรอยตัดไง แต่เขาไม่เห็นดอกนี้ หรือว่าเขาเหลือให้เรา ขอบคุณนะคะ โอ้โห สวยมาก สวยสุดๆ ทุกคน ดูความชัดของกล้องสิ เวอร์เกิน โอ้ ไป เอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ตัดขา ตัดขา เอ้า มีดล่ะคะคันเนี้ย โอ้ย ต้องขออภัยอย่างรุนแรง <laughs> เดี๋ยวเราต้องนู่นออกไปตัดข้างนอกนู่น เพราะว่าเราต้องไปเอาเห็ด ค่อยๆหยิบออกแล้วก็มีดมันอยู่ข้างล่างดู โอ้ อ่ะ ไม่เป็นไร สาวกเห็ด รอได้นะคะ รอได้นะ จะบอกว่าวงการเห็ดนี่เข้าแล้วออกยากนะทุกคน เข้าแล้วออกยากนะคะ หนักไปเรื่อย <laughs> โอ้โห ดูขา หนักไปเรื่อยจริงๆ เข้าป่าทีก็มีความสุขมาก แล้วไม่อยากออกจากป่าเลยนะ นู่นแหละ หมดแสงแดดเมื่อไหร่นุ่นค่อยกลับบ้าน โอ้โห เพราะว่ามันจะเพลินมากเลย เดินออกกำลังกายไปในตัว รับอากาศบริสุทธิ์ไปในตัว โอ้โห โอ้โห ขาเห็ด นู่น นู่น ไข่ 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 เอ้า ก็ยังมีความบานอยู่ โอ้ย โอ้ย ไม่เอาไป นู่นพี่ปา <laughs> นั่งเก็บอยู่กับที่ตลอดเลย เหมือนจะเป็นเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่า โอ้ย ตาลายอะตอนนี้เอาจริง ตาลาย อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันเนี้ยมัน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย อู้ ขา บานนิดนึง แต่ว่าถือว่าก็โอเคค่ะ โอ้ย ดูดอกนี้บาน บานแบบไม่น่าให้อภัยเอาจริง บานมากเลย แล้วหนึ่งในนี่จะมีหนึ่งดอก โอ้ย ขา โอ้ย เล็กมากเลยอะ นี่ นี่อีกดอก เออ นี่ข้างหน้านี่ ข้างหน้าเนี่ย เนี่ย ไข่ โอ้ย น่ารักมาก สามอ่ะ สามอ่ะ สามนี่ หนึ่ง เฮ้ย ได้ปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องหักดูนี่ สอง โอ้โห แมงมุม อันนี้คือลิงกอนเบอรี่นะคะ นี่สาม โอ้ย นี่น่ารักมาก โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว แอบเห็น อ้าว หลายคนก็อาจจะเห็นแล้วมั้ง เอาจริงๆนะทุกคน คนที่มาเก็บเห็ดกับบีเนี่ย หมายถึงว่าทุกคนเก็บผ่านหน้าจอ <laughs> คือตาดีกว่าอีกอะพี่บี้ ขวาใช่หรือเปล่า บางทีต้องกลับไปดูคลิปอะ เออ มันใช่จริงๆด้วยทุกคน บางทีเนาะ คือบีมองเห็ดแล้วก็มองกล้องไงทุกคน มันก็เลยแบบว่าบางทีก็พลาดสายตา เออ นั่นแหละ ก็นั่นน่ะ ถือว่าได้เก็บด้วยกันจริงๆ สักที ดอกนี้ อันนี้ไง ดอกเล็กเนี่ย อุ้ย ขา เออ กำลังขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ก็เลือกเฉพาะดอกตุมๆอ่ะ แต่ถ้าขาใหญ่ก็บานก็เอา ไม่มีสัจจะในหมู่เก็บเห็ด เนี่ย ถ้าดอกแบบเนี้ย ก็เอานี่ เฮ้ยไข่ โอ้ยน่ารักเวอร์ ดูขา <gasps> โอ้โน นู่นอันนู้นนั่นหนักกว่าอีก ดูเอาเถอะค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โหคุณกิติ เอ้า พูดถึงคุณกิติไม่ได้เลยดู ขึ้นลาค่ะคุณกิติขาอันนี้เอาไม่ได้นะคะ ดูป่าทุกคนสวยมากๆเลยแล้วก็เดินแบบสบายดูค่ะ อันนี้หนึ่งดอกได้หรือเปล่า เนี่ยรุ่นดอกบานขาเล็กเนี่ย ดอกบานกระโปรงสั้น โอ้ นี่ ดอกบานแต่ว่าขาใหญ่รุ่นเนี้ยดู เดี๋ยวให้ดูขา เห็ดผึ้งหวานกับ ขานี่ดูเกือบเท่ากันเลย โอ้ยเกินเบอร์เนี่ย เห็ดปลวกฝรั่งเนี่ยเกินเบอร์ดู แหม ถ้าสีเปลี่ยนนี่คิดว่าเป็นเห็ดปลวกฝรั่งเอ้ยเห็ดผึ้งหวานแล้วนะเนี่ยดู เวอร์เกินเนาะ บาย พายเซกแล้ววันนี้ดูอันนี้เก็บไปกี่นาทีอะทุกคน ดูค่ะ วันนี้บีทุกดอกที่เก็บนี่ก็คือทุกดอกที่เห็นแล้วก็คือต้องถ่ายคลิปหมดเลยนะดูแป๊บเดียวเต็มแล้วอะ โอ้ไข่มาหลบอยู่หลังต้นไม้จ้า เมื่อกี้ก็กะจะเดินออก นี่ แสงแดดอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือแบบตามป่าเนี่ยดูยากมากเลยทุกคน ยากยาก นี่โอ้เห็ดวันนี้คือ อู้สุดมากอะ <laughs> การเก็บเห็ดวิธีใหม่เดินไปแล้วก็มองกลับก็จะเห็นเห็ดจ้ะเพราะถ้ามองไปเมื่อกี้อย่างที่ให้ดูไปอะมันหาเห็ดไม่เจอทุกคน มันแดดอะนี่มีดอกหนึ่งก็ต้องมีดอกสอง นี่จ้ะโอ้ งามขาดูขาเห็ด โอ้ เกินเบอร์ <laughs> โอ้เห็ดเห็ด โอ้ สุด เดี๋ยวนะเมื่อกี้บีเก็บอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นดอกหนึ่งแวบๆอ่ะ นี่ไง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันหลบอยู่เนี่ย มันหลบอยู่ นี่ขาไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้ โอ้อันเมื่อกี้กับอันนี้ดูค่ะ เนี่ยจะไม่ให้โพดโพได้ไงดูค่ะ <laughs> แต่ขาสั้นเหมือนกันเลย ตรงเนี้ย โอ้แต่ความบึกนี่ โอ้สู้พี่คนนี้ไม่ได้ ได้ไหมล่ะเนี่ย โอ้เอาได้ โอ้พี่ทากอุ้ยทุกคนดูพี่ทากเจาะเอาให้กินซะ นี่เราจะเอาอันนี้ เราจะเอาอันนี้นี่เบลเลอร์เลย นะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าตรงตูมอ่ะ เนี่ยโอ้ยสวยด้วย โอ้ยความโอ้โหค่ะ <laughs> ทุกคนพอกับพี่คนเมื่อกี้เลย <laughs> เดี๋ยวพอกับพี่ดอกเมื่อกี้ดูค่ะ นี่นี่นี่อันนี้ญาติกันนี่โอ้โหขาเห็ดเกินไปแล้ว <laughs> โอ้ยสุด <laughs> โอ้ยความมัน ความมันเห็นไหมมันได้ลุ้นขาไงทุกคนเอา ทากเดี๋ยว ไม่เอากลับไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว รอสักครู่ นี่ ในขาล่ะอ๋อ อันนี้ขึ้นเอียงอันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ปกติมากๆขารุ่นปกติ โอ้โห ดูเห็ดผึ้งหวานดอกนี้ ใหญ่มากเลย โอ้โห อ่ะให้เป็นเจ้าป่าไป ออกเยอะนะปีหน้าจะได้มาเก็บ ดูดอกนี้สิ หลบยังไงให้ไม่เหมือนหลบ <laughs> โหขาใหญ่ขาใหญ่โอ้ หักเอามันมีอะไรหรือเปล่าล่ะข้างใน ทำไมหักไปอย่างนี้ล่ะ อุ้ยขาใหญ่ นี่ อันนี้ล่ะ โอ้ยทำไมเล็กอุ้ยขา <laughs> เสียงตามขาไปเลยจ้ะอุ้ยขานี่แสดงว่าขาเล็กมากอุ้ยเนี่ยข้างหน้าดู ปกติเขาจะมีเสียงตามสายเนาะไอเราเสียงตามขาใครไม่ได้เข้ามาดูนี่คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องอะเนี่ย <laughs> นี่โอ้นี่ขาดู อู้ ทุกที่ ใหญ่เกินเนี่ย ทางเราคิดว่าต้องไป เปลี่ยนตะกร้าแล้วก็ตัดเห็ดแล้วล่ะเพราะว่าดูค่ะ เยอะมากเลยเต็มแป๊บเดียวอ่ะครึ่งชั่วโมงไหมทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยดู แล้วก็เห็ดเราไม่ใช่เลยนะคือดอกคือขาเห็ดมันใหญ่ดอกเห็ดมันใหญ่ดอกเห็ดมันตูมอ่ะแล้วขามันใหญ่มันก็เลยเต็มเร็วทุกคน ฟินเนาะ ปะตัดขา